This is your champion.
Mira, check out that giant banner of me. Wow, awesome. I'm the jump master, which should go without saying. Jump Master Fuse at your service. I want to kick your ass without metal legs. I want to kick your ass without metal legs. Let's land this bird.
หนึ่งตี้
มีเหรอ
มีหนึ่งหนึ่งตี้หนึ่งตี้
<laughs> อืมอีกโอ้
อืมลงล่าง
ย หนึ่งที่จริงเหรอ
มันลงล่างมันลงล่าง
หนึ่งตี้ตัวปลอมอย่าไปเชื่อมัน
อื มไม่จริง
<laughs>
ปืนปืนปืนอยู่ไหนอะ ปืน
ล้มหนึ่ง
โอ้ ช่วยครับช่วย
หลัง
เอ้ยไม่ได้มาไปไหน
เฮ้ย ข้างๆนี่มาแล้วข้างๆ
อ๋อไอ้ตัวปลา
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ก็อยู่แถวเนี้ยแหละ
ปลาปลาโอ้
อ๋อไม่ได้แล้ววะ
ไม่มีเสียงอะไรเลย เงียบฝุด
นางแอบ
เงียบฝุดฝุด เป็นสายจุก
ล่วงไปตัวเลย
เขาไม่ต้องมาเก็บเพื่อนเขาหรอ
เฝ้าศพเพื่อนเขาอยู่เนี่ย
<laughs>
อ๋อไปทางนั้น
เอาเลย ก็ ของ วนไป เหงาเลยทีนี้
สงสัยไม่ไม่ไม่เอาแล้วมั้ง
เออ เหงาเลยทีนี้
<laughs>
เหงา รูดปืดรูดปืดตายทุกที คงไม่มาเอาแล้วไปนู่นดีกว่า เข้าไป staging วะ
อืม
มีนะ staging
มี ก่อแตกแล้วแตก
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เข้าไปแล้วตัวแดงๆตัวอะไรไม่รู้
เจ็บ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  ก่อแตกไปแล้วหมออ่ะ
ลวงแล้วหนึ่ง
อยู่ในบ้านปะโอ๊ย ตอนไหน เอ้าอันนี้คือเพื่อนอันนี้ไม่เอาไม่ใช่พี่เมย์เหรอตัวเนี้ย
ไม่ใช่
มันชุบ
หมอเหลือนิดเดียวเองอ่ะ
พี่เมย์ระวังสไนมันชาร์จสไนอยู่พี่เมย์เข้าบ้านก่อน
ชาร์จก่อนชิวก่อน
เดี๋ยวตัวเดียวเราชาร์จสไน
เดี๋ยวกระสุนหมดนี่หว่า
หาที่กล่องหนูก็ได้พี่เป็น heavy ปะล่ะ
เฮฟวี่
มี heavy มัน heavy กับ energy ฆ่ามันก่อนเลยอุ้ย พี่เมย์มันเข้ามาแล้วขวามือ
อ่าพี่เห็นแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวเดียว
อุ้ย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 
โอเค
มันมาแล้ว
มาแล้ว
มาป่ะ
ล้มหรือเปล่า
<laughs>
มันมันแค่ตายหรือเปล่าไอ้ที่ซ้ำเมื่อกี้
เปล่าเปล่าล้มล้มล้ม
ทำไมเสียงมันช้ากว่าคนอื่น
ไม่หมายถึงว่าไอตัวหมออะได้ไม่ได้ซ้ำใช่ไหมอืม
ล้มล้ม
อืมอืม
ล้มหมดละ
แต่มันต้องพืบทีเดียวกับตัวข้างในไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวจะชุบเดี๋ยวชุบ
เดี๋ยวแยกของเหมียวก่อน โอ้ยมี
เฮ
flashlight ด้วย
เออ แล้วหนูจะทำอะไร
<laughs> อ่ะ
ไม่ได้มีแค่แฟลชหนูไม่ได้มีแค่ flashlight นะหนูมี energy ทองด้วย
พี่ไม่เอาหรอก <laughs>
มีมุกมี นะ
คนฝั่งนู้น กดเปิดรูทอยู่
ก่อนอื่นนะ
โรบ้านะ
อ่า
โรบ้าอยู่ฝั่งนู้น
อีกรอบ
ปั๊มให้เต็มก่อน
เธอไม่มีเลือดต้องชาร์จก่อน
<laughs>
เดี๋ยวทำไมเขาไม่มีกระสุนเลยวะใครมันเอาไป
อะไรเหรอ
อะ เครียดอ่ะ
<laughs> อะไรเหรอ
Heavy ammo here.
นี่ไงเนี่ย
Compadres, heavy ammo here.
กำลัง มีสักค่อยหายไปไหนหมด ไหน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 มันอยู่ไหน
อยู่เนี่ยมาละ
ห่วงตัวหนึ่ง มาแน่เลย แรงขนาด
เจ็ดสิบ
ก็แตก
อ่าอ่าอ่า อยากจะกิน damage ค่อย
ก่อม่วงแตก
มีอันตีไหม
อะไรวะ
มีอันตีไหมยิงไปตรงนี้หน่อย
ยัง ยัง เพิ่งเกิดเพิ่งเกิด
ก็แตกก็แตก
<laughs> จำไปเลยดีไหมเนี่ย
อีกตัวนึง
แหมเอ้ย โอ้ยระเบิดมันเยอะ
เขายังอยู่ตรงนั้นอยู่อีกเหรอ
ไม่รู้
ไปอยู่ที่สูงกว่าเขาดีกว่าไหม
ที่ไหนอะ
ตรงนี้อ่ะ
อ้าวมันไปมันไปแล้วมันไปแล้วจำจำไปเลยจำไปเลย
นี่ไงเห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวตายอ่ะพี่เมย์จำ
<laughs>
จำเข้าก่อนก็คือเข้าหามันเลยค่ะ
อะไรยิงเกาะแตก ไม่หนีเลยเหรอ
อืมผมยิงก็แตกสองตัวมันก็เลยนั่นนะ
เออ
เว
ผีก็เกาะแตกไปสองสามตัว
เว
อ้าวมันโดนเหรอมัน้โดน
อู
ไม่เห็นมุมนี้
ก็ตายตายล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
มองไม่เห็น มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ ว่างเปล่า
เฮ้ย เนี่ย
เข้าเหรอ
เนี่ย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 อันเนี้ยอันเนี้ยไปได้อันเนี้ยไปได้สลิงเนี่ย
เหรอเหรอเหรอ ใครก่อน หมิวก่อนเหรอหมิวอยู่นี่ทุกคนอยู่ไหน
เอ้ย กำลังสลิงไปหามัน
ระวังนะ
มันอยู่นี่
อยู่นู่น
ได้ยินเสียง
เลย
นี่ไง โดนโดน
ก็
เอาตัวข้างบนก่อนก็ได้
โอ้ย แหลกแหลก
นี่ไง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 ที่หนูบอกเอาตัวข้างบนก่อนอ่ะ อ่า another squad ละ
เดี๋ยวมันแหลกค่ะ
เฮ้ยมันตีกัน
โอ้โอ้โอ้มันตีเนี่ยแหละไม่ได้ตีใคร <chuckles>
ไม่แต่มันขึ้น another squad นะ
อ่าใช่ใช่ใช่ไอตีตีหลักก็ตายแล้ว
ใช่ใช่ใช่มีสองที่
ดูเดือด
เดี๋ยวไปไหนดีวะเนี่ย
ก็ข้างในเนี่ยสองตี้ข้างนอกเนี่ยหนึ่งตี้
อ่ะ
อืม
แล้วพี่เมย์หนึ่งตัว
โอ้มันมาแล้วมันมาแล้ว
แล้วพี่เมย์หนึ่งตัว
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน หลบก่อน หลบก่อน อันนี้ก็ไม่ไหว
สามตีกับพี่เมย์หนึ่งตัวเออ
กระสุนก็จะหมดแล้วเนี่ย เออ
สามตีกับหนึ่งตัวแบว
หมิวอยู่ข้างบน
ก็หนูบอกเลยให้ออกตัวข้างบนกันก่อน
พี่ยิงแล้ว
อุ้ยดูนางเลงดิ นางแบบเลง
เพนโว้ย
<laughs> พี่เมย์ซ้ำมันก่อนพี่เมย์จะได้ได้คิว
เพนโว้ยไม่ไปไม่เอาไม่เอาแล้ว เดี๋ยว
ไปแล้วเหรอ ทำไมเธอตัวแดงแดง
ไม่ควรค่าให้กันอยู่
ทำไมเธอตัวแดงแดงเธอกอดแดงแล้วเหรอหรือ
อ๋ออาร์ติเนเตอร์
อ๋อ โอ้โหกอดแดงเลย
ไม่ควรอยู่ตรงเนี้ย
แต่ก็แต่ก็น่าจะแดงแล้วนะเมื่อกี้
<laughs> เข้าวงดีกว่า
หาที่ชุบดิไหนโอ้ย
เข้าวงดีกว่า
แสดงขวาใช้ไปแล้วเหรอ
ใช้ไปแล้วใช้ชุบหมิวไง
เอาเหรอ
<laughs> อะไรหมิวลืมเหรอ
เอาเหรอหนูเองเหรอ
ใช่ใช่
โอ้หนึ่ง
ถ้ามี quest นี่ใกล้เสร็จแล้วเนี่ย
กระสุนเอ้าเชี่ยแม่งแม่งชุบ
โอ้
ไม่ได้แล้ว
ไปแล้วอ่ะ
โอ้ออกขวาได้ไหมขวาขวาขวาไอเนี่ยไอไอไอเธอ thermal station เออเออเออ
อ่าเนี่ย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 
หนูอยากใช้อีกอันนึงเป็นไรไหม
<laughs>
สะดุดขาตัวเองลง
ไปตรงโน้นดีกว่า
เราผิดอะไรเราแค่สะดุดขาตัวเองลง
<laughs> เออเนี่ยเหลือกระสุนแค่เนี้ย
อืมจบนี้ผมต้องไปนะ ต่อไปแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวไปเก็บ quest ที่เกมก่อน
โอเค เล่นสตอมแม่งดวงซวยตลอด เออ
เสียงตุ่มอีกแล้วดังมาก
They're dropping a replicator.
หมิวธนูเลยหมิว
เป็นอะไรกับสไนวะ
หืม
ธนูเลยหมิว
อืมน่าจะตายก่อนจะได้ยิง ที่จะได้ง้างปืน
Evo shield here, level two. Optics here, close range.
อืม
ตายเกิดวนเวียน
<laughs>
ได้
เฮ้ยฝั่งนู้นไปไปได้
อ่ะ กดกดใช้นี่ไหม
ข้างหน้ามองเรา
อะ
ไม่เขามองหน้าเราเราก็อย่าไปยุ่งกับเขาดิ
เอาเหรอนึกว่าแบบทักทาย
<laughs>
ทักทายเดี๋ยวเขาจะเข้ามาหาเรา <chuckles>
นี่ไงเขานี่ไงเฮียเขาก็ตรงมาอีกเดียว นี่ไงเขาทักทายเรากลับ โอ้เจ็บไม่น่าจะแพ้เลย
เอาอันนี้ไปเติมก่อนอืม
อะไรหรอ
ว้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ใจเย็นครับคุยกันดี
โอ้ เฮ้ยไม่เอา <laughs> อ๋อ เดี๋ยวค่อยจำกลับ
ๆไปไหนดีวะ
เฮ้ยมันมาฝั่งนี้แล้วนี่
ไปแล้ว
เมียว ไปแล้วไปแล้ว
อืมอยู่นี่ นี่นี่นี่ นี่จ้า อยู่อยู่นี่จ้า
มันอยู่นี่เลยเนี่ย อ้าวไม่โดน
ยิงโดนเหรออุ้ยมีเขาโดนข้างหลัง
นิดนึง
อ่ะ
เจ็ดตี้อะวงแค่เนี้ย
<laughs>
เดี๋ยวขออนุญาตไปดู airdrop ข้างหลังก่อน เผื่อจะมีปืนได้เปลี่ยน
แต่น่าจะมีคนนะ <laughs>
อืม
ก็แตกก็แตกเหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวทีเดียวทีเดียว
อะไรกันครับนะ
Pathfinder ทีเดียว ยิงทีโอ้โหแม่งเฉียด
ไม่ได้ไม่มีปืนยิงเลยเมื่อกี้
เหลือทีเดียวเองอะ
มีธนูเนี่ย
งั้นต้องบุกแล้วป่ะพี่เมย์อย่างนั้นน่ะ
ใช่ ที่บุกอยู่แต่มันอยู่ไหน เออมันชาร์จแล้ว
มา ไหน เฮ้ยปืน
เคเบิลเคเบิลลงลงลงเคเบิล
อืมลงแล้วลงแล้วลงแล้วเจ็บมาก
มิวมิว <chuckles>
เจ็บมาก
มิวมิว
โคตรโหด เจ็บมากแม่งเอ้ย
มิว เมดคิด
ไหน ขอบคุณฮะ เจ็บมากแม่
<laughs>
ขาตายแล้วก็น่ะ ไม่ให้โอกาสเราเล่นเกม
เสียดายอ่ะขานัดเดียวเองอ่ะแม่งเอ้ย
ไม่ให้โอกาสเราเล่นเกมเลย อ๋อไม่มีที่ใช้ก่อนเลยอ่ะ
อ่ะมิวอยู่ไหนวะ
ของไม่เห็นพออะไร
มิวเนี่ยเนี่ยเนี่ยมิว
อ่ะ หนูหากี่ล้านรอบอะ
อ่ะติด อืม อืมเปลี่ยนไม่ได้
ให้ศึก sniper เขาเล่นกันไป
โคตรจะโหด
<chuckles>
<laughs>
โคตรจะโหด
เราเราต้องมาแอบตรงนี้
แล้ว ไปแล้
ใช่เราต้องอยู่นี่แหละ
ว
เราก็ยังต้องอยู่นี่นั่นแหละ แต่ว่าถ้าเขาไม่บวกไม่ล้มไม่เข้า
อืม
ชีไม่โผล่ไปเด็ดขาด
<laughs>
ไม่ถ้าเราไม่แอบตรงนี้เราก็จะโดนดักเข้าวงนะ <chuckles> เราก็ไปไหนไม่ได้อยู่ดี
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนตายตรงนี้ว่ะ
ใช่ใช่ใช่โห
คนต่อไปก็คือ
โอ้เขามีกระสุนให้เล็กน้อย
คนที่จะตายต่อไปก็คือ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยอยู่เนี่ยเลยโอ้
ไม่ไม่ไม่เคเบอร์เคเบอร์เคเบอร์
ย <laughs>
<chuckles> เคเบอร์อย่าไปเล่นกับมัน
คุณเว เราบริจาคของเขาไปกี่รอบแล้ว มาแล้ววะ มาละ
ให้ยิงมันเกือบก่อแตกเอง
เอาวัน เว้ยข้างหลังวะมันไม่ให้เราออกอ่ะมันจะให้เราอยู่ในแดด
เอ้ย
ตรงนี้เล่นได้
เอ้ยเดี๋ยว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  <laughs> พี่ศพพี่มันโดนแดดเดียว โอ้ยเกือบตาย
จะดันเราไม่ให้ออก
อ่ะสี่ตี้อ่ะวงให้นะ
เราจะจำไปไหนได้
ไม่ไปครับอย่าไม่ไปเรารอมันล้มก่อน
ฉลับ
อืมเดี๋ยวสี่ตี้
ถ้าไป
โอเคทางนี้จะมาทางนี้จะมา
โอ้ห้าสิบแปดวิวิ่งซ้ายหรือขวาคิดว่าน่าจะต้องวิ่งซ้ายปะแต่ก็โล่ง
ใช่แต่ให้เราให้มันไปก่อน ไอ้ข้างหน้าเนี่ยต้องไปก่อนเราไอ้ฝั่งเนี้ยต้องไปก่อนเรา
ไปตรงนี้อ่ะ
ส่วนตัวก
หนีแดด็
ต้องจำอ่ะ
หนีแดดอีกแล้ว
ต้องจำแล้วค่อยไปฉีก
เออ
คือฝั่งที่จะบีบเร็วอ่ะคือฝั่งที่มันกว้างไงเนี่ยไอ้ฝั่งเนี้ยจะบีบก่อน
ไป
อ่าอ่า
ใช่
ตรงเราก็จะบีบนาน เรารอไอ้ตัวหน้าเราไปก่อน
อ่า
<laughs>
<chuckles> อย่างน้อยเราก็เอาที่สามไปก่อน <chuckles>
ฮะเล่นแรงปั๊บเนี่ย
ไม่มีอะไรเลยไงเนี่ยเนี่ยอะ
ไม่มีอะไรเลยเหมือนกัน ขนาดเกาะยังต้องขอคนอื่นเลยไม่มีอ่ะ
ยี่สิบแปดนัดเนี่ยยิงแล้วก็หมดแล้วก็เหลือแค่พีคีปแล้วเนี่ย
นี่ก็เหลือแค่เนี้ย เอาป่ะ
โอ้ไม่เนียนเขาเนียนกว่าเธออีกเธอดูดิ เฮ้ยอยู่นี่ มันเอาเธอนะ
ก็แตกก็แตก หมอก็แตก
โอ้ทำไมเขาชอบปาแบบ
อ่าล้มแล้วตัวนี้
โดนนะโดนกอดแดงยังไม่แตกนะ เอาตัวนี้ตัวนี้ตัว
รูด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 
ไปอยู่ข้างล่าง เอาเกาะเอาเกาะมาเอาเกาะมาเอาเกาะมามาอยู่ข้างล่าง เราเข้าบ้านนี้ อุ้ย เจ็บอะสู้ไม่ไหวแล้วอะ
นิดเดียวนิดเดียว
โอเคโอเค
เออ
มันอยู่ข้างล่างนะคะมันอยู่ข้างล่าง อุ้ย
ได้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 เราได้ได้กันอยู่
หนูขอของก่อนเลย ใครจะทำอะไรบนโลกนี้หนู
อันนั้นก่อพี่นะก่อหมูพี่
เออได้อะไรก็ได้ไม่ว่าก่อนไม่เกินไป
มิวมิว
โอเควิ่งหนูวิ่งสุดชีวิตหนูวิ่งสุดชีวิต
เร็ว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 
หนูวิ่งสุดชีวิต
มันตายแล้วมันตายมันตายไปหนึ่งแล้วไอ้ตัวเนี้ยน่ายิงมากเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยน่ายิงมากเลยอ่ะ
ตรงนี้สองตัว ตรงนี้สองตัว
ใช่ใช่ตัวนี้น่ายิงมากเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
หนูวิ่งสุดชีวิตเลย
โอ้ย อ้าวเหี้ย
ระวังหลังระวังหลัง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวนะ
กันประตูไว้ก่อน โอเค พร้อมแล้วเริ่มเป็นผู้เป็นคนขึ้นมานิดนึง
ดูดูตรงนั้นไว้นะดูตรงนั้นไว้
อ่ะฮะล็อกประตูไว้ งดเข้า
ไม่มีใครเห็น
ฟิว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 จะตายฟิวจะตายเหลือทีเดียวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวมาหยิบปืนแป๊บนึง
แม่ง แม่งลงไม่ทัน เดินกระสุนจะหมด มีกระสุนไหม
มาเห็นเราอยู่คนเดียวแล้วน่ะอันไหนกระสุนอะไรอ่ะมีแค่เอเนจี
heavy heavy
พี่ไม่มีเลยครับ
ไม่มีครับ
ผมไปเปลี่ยนปืนมาเนี่ย
มันอยู่ข้างบน
ข้างบนข้างบน ก็จะแตกก็จะแตก
มันกำลังโดนยิงข้างบน
เจ็ดสิบ
ข้างบนมันโดนยิงเนี่ยตรงเนี้ย
กระสุนหมด
ออกมาหน่อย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 
เอามาเลยนะ
เออออกมาหน่อยยิงยิงยิงข้างล่างจะตายแล้ว
แต่จะ
อยู่นี่อยู่นี่นี่นี่ตัวท้ายตัวท้ายเฮ้ยตีท้ายตีท้ายอยู่นี่
เออเออ เดี๋ยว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 
นี่ไงข้างใน
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันอยู่ข้างในบ้าน
อ๋ออยู่ในบ้านโอเคโอเค
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่งเอ้ย กระสุนก็หมด
เหลือตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย
ไม่ในบ้านมีตัวหนึ่ง
อ่าตีสุดท้ายอืม
ไม่แล้วหนูล้มเอาแล้วมันแล้วนั่นตีไหนอ่ะหนูล้มไปสองตัวแล้วนี่ที่มันอยู่ในบ้านสองตัวที่ยิงกับเพื่อนอ่ะ
อ่าไอไอนั่นคืออีกตีนึงมันเหลือสามตี
อ๋อเหรอ
อ่า
อ๋อเราเริ่มก่อนเหรอ
เดี๋ยวเราไปตีที่สาม